นะโมตัตาาสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,าาธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,าาธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังธรรมเทศนังพัตถาเวรวนเนวิหะรันโตเินโดว,ตวาตจวะชะ เทรังอาระภะกะเทศีตีตีในโอกาสบัดนี้อาตมาภาคจะสนแสดงพระสัธรรมเทศนาในยบกกระคาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดส่งองค์สทาบารมีที่บรรดาธนดาธนาธิปดีทั้งหลายได้พร้อมใจมาบำเพ็ญอุศ่นประจำปัก คือวันขึ้นสิบห้าคันเดือนเอ็ดเป็นวันออกพรรษาตรงกับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นวันอาทิตย์เวลานี้บรรดาท่้าญาโยมพุทธศาสนิกชนั้งหลายต่างคนต่างก็รับน้อมใจยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ <c oughs> การณนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทั้งหลาย มีความเคารพต่อพระไตรสนาคมทั้งสามในการมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นต้นอย่างนี้บรรดาสถานมหาชนทั้งหลายต่างคนต่างก็เป็นมหาผู้ลอย่างยิ่งใหญ่นอกจากนั้นท่านทั้งหลายมันตั้งมังมารุตในของนางเสลาต่างก็พากันถวายสังฆทานใหญ่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเป็นมหาสังฆทาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนา,าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดว่าเป็นมหากกศอันประเสริฐแต่ว่าเทศกันนียาวบรรดาท่าพุทธบริษัทจะไม่ขอพูดอย่างอื่นมากสงสัยว่าสองวันไม่จบไม่จบร้เสีนะถ้าเทศอย่างละเอียดสองวันไม่จบจะยอดนึ่งอบไม่จบใครทราบ เป็นว่าในขณะนั้นมาองค์สมเด็จพระพักกวัรบรมศาส์สันดาสัมมาสมพุทธเจ้าเสดเดประทับอยู่ที่เวรุวันมหาวิหารแห่งเมืองราชคฤห์มหาคนครขณะน,นั้นสาวกของจอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าองค์สององค์ชื่อว่าพระโมคคัลลาองค์หนึ่งพระเป็นโดพารัตวาชาองค์หนึ่งจำบรรษาอยู่ใกล้ไกลเจอว่า เวลานั้นแปลว่าคนที่ยังไม่ไถือองค์สมเด็จพระจอมไตรคือมหาเศรษฐีคนหนึ่งยังไมไ่ถือพุทธศาสนาด้วยยังไม่ไถือศาสนาอื่นด้วยเป็นคนกลางยังไม่เรียกว่าสัมมาทิติและสัมเพรทวิชฉาทิติคำว่าสัมมาทิฐิคือความเห็นชอบมิจฉาทิติคือความเห็นผิดเขายังไม่เป็น มาในวันหนึ่งท่านมหาเศรษฐีไปอาบน้ำที่ทะเลมันดาบริษัทท้งหลก็พากันขึงลวดตาไขา่ป้องกันเจ้านายไม่มีอันตรายจากปลาแสัตว์ขณะที่ขึ้นจากน้ำปรากฏว่าเมื่อเอไาขา่ขึ้นก็มีปมเงนจันท์ปมหนึ่งมาติดที่ตาขา่ท่านมหาเศรษฐีถามว่าอะไรเขายังแกะออกให้ดูก็แกะเผื่อที่สัตว์มันอติดอยู่ ก็ปรากฏว่าเป็นปมแก่นจันทร์เขาจึงมีความรู้สึกว่ารมแก่นจันทร์ในที่บ้านของเรามีมากอันนี้เราจะทําอะไรดีก็คิดตัดสินใจว่าเวลานี้สำนักต่างๆต่างคนต่างก็ปรากฏว่าเป็นพระอรหันต์คณะอาจารย์นักกก็บอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์พระนักกระสบก็บอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์สําหรับสนักสำนักพระเจ้าก็บอกว่าเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ต่างคนต่างหันเขาไม่แน่ใจจริงจ้างในช่างมาทำแกะไม่ปมแก่นจันให้เป็นบาทแล้วชักรอกเขไปแขวนไว้สูงหกสิบสองรยหกสิบวานะหกสิบสองกีวาสิบห้าวาแล้วก็ประกาศว่าภายในเจ็ดวันนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ็ดวัน ถ้าสำนักใดมีพระอาหารหันต์ขอให้สสำนักนั้นมาทางอากาศจิบบาดไปแต่ความจริงบรรดาญาโยมพุทธริสัทถ้งหลจงอย่าคิดว่าพระอาหารหนะันต์เถาะได้ทุกองนะแม้วมาคิดอย่างนั้นนะ <Wow. S 1> ความจริงพระอาหารหันตะ์มีสี่เหล่าหนึ่งสุขเวสกโกเหล่านี้เป็นพระอาหารหันต์ได้แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ไม่เห็นผีไม่เห็นทิพยรดาไม่เห็นโลกสวรรค์ สองเตวิโชมีวิชาสามขั้นเดานี้มีความเป็นทิพตาเป็นทิพหูเป็นทิพปากเป็นทิพแถมฟันก็นเป็นทิพด้วยกินเนื้อไปกัดขาดแล้วก็สารชระพิญโยเหล่านี้สามารถแสดงฤทธิ์ไดต้ต่างๆเออเอินเน่าไก่ก็ได้สี่ไปสัมพิชายานฏปสัมพิชายานนี่มีความฉลาดมาก จะรวมความว่าพระอาหารหันต์ไม่เส่ยหะได้ทุกองค์เป็นวันว่าการผ่านไปหกวันยังไม่มีใครจะมาบาดคณะบรรดาเศรษถีทั้งหลายต่างคนก็อยากได้บาดบาดพระภูมิภูมกันจันไปบอกกับมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีบอกว่าถ้าหะาไม่ได้ก็จงอย่าเอาจะขอเทศลลัดนะต่อมาถึงวันที่เจ็ดพระโมกขันลากับพระปินโดภารัตวาชะ ตอนเช้าตรู่ท่านลุกขึ้นมาแล้วล้างหน้าเสร็จทำกรรมฐานเสร็จแล้วก็ผมผ้าตั้งใจจะไปจะไปปฏิาบาติในเมืองร่าจะคือ <c oughs> ในตอนนั้นท่านยืนอยู่บนหลังหินดาษยาวประ,ประมาณสามคาวุธ1หนึ่งคาวุธเท่าหนึ่งร้อยเส้นจำนายกทรงนะสามคาวุธเนี่กี่ร้อยเส้นน่ะสามร้อยเส้นนะ 100. 100. 100. 100. ก็มีมีคนบางพวกสงสัยว่าจะเป็นเทวดาไปยืนใกล้ๆแล้วพูดว่าเฮ้ยพวกเราเวลานี้คณาจารย์ต่างๆต่างกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์แต่ความจริงไม่จะเป็นเพราะว่ามหาเศรษฐีเอาบาทมาตั้งไว้เจ็ดวันแล้วแผนไว้วันนี้เป็นวันที่เจ็ดถ้าไม่มีใครมาเอาแสดงว่าสำนักคณาจารย์ทั้งหมดไม่มีพระอรหันต์ พอท่านบมกลาฟังแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่แสดงตนบรรดาประชาชนหลายก็จะดูถูกดูเป็นพุทธศาสนาแต่ถ้าว่าท่านบินโดพระรตว,วาชะก็มีฤทธิ์มากอยากจะให้ท่านบินโดพระตว,วาชะแสดงแทนท่านยังถามว่าบินโดพระตว,วาชะได้ยินเสียงชาวบ้านพูดไหมท่านก็บอกว่าได้ยิน โมกลาก็บอกว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากก็จงไปเอาบาทท่านบินโรพระตวราชาก็บอกวา่าสําหรับท่านเองพระเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้มีผู้ผู้ผู้เล,ลิศฤทธิ์มีฤทธิ์สูงสุดทำไมาจะไม่ไปเอาพระโมกคลาก็บอกว่า้ามาท่า,า,าท่าหาว่าท่านไม่สามารถผลจะไปเอาเองนะ่ดูผิดกันนะไม่ใช่ดูถูกนะท่านบินโรพระตวราชาจึงห่มผ้าเรียบร้อยก่อนถือบาท แล้วก็เหาะทีตอนเหาะขึ้นไปจนะขีบเอาหินไปด้วยนะสามร้อยเส้นนะ่ะไอหินมันก็วนรอบเร็วมากบ้านมหาเศรษฐีนะชาวบ้านชาวเมืองเอาตะแกรงตะกร้าบ้างตะแกรงบ้างกระด้งบ้างมาปิดเกรงว่าหินจะหล่นทับตัวเอง <c oughs> ต่อบมาท่านก็าแต่เอาเอานิ้วขีปหินไว้แสดงตัวในปรากฏชาวบ้านก็บอกว่าพระคุณเจ้าหินมันจะหล่นลงกมาฉกฉันจะตายจะจอบาดเจ็บใช่หไหม ท่านก็เลยเอานิ้วเท้าสลัดหินไปวางไว้ที่เดิมแล้วก็ไปยืนบน่ังคาเรือนของขามาหาเศรษฐี <c oughs> ความจริงพระถือว่าถ้าเขาไม่ประเขนนี่รับไปได้ใช่ไหมทตามพระวินัยถ้าเขาประเคนแล้วยนให้ยยรับได้แต่ยโยนแกงนะ <c oughs> โยนแต่เขาต้องโยนนะ <c oughs> เคยเคยเคยเห็นเคยได้พบมา ตาวินัยเขาบอกว่าถ้าเข้าบระเคนไม่ถึงโยนให้ก็ได้เป็นว่าะว่าสมหารเศรษฐีเพราะในบุตรพญาทั้งหมดบริวารทั้งหมดก็ขึ้นไปนกชาเนเลยกราบท่านเป็นดวพระตถตวตัววชะเพราะว่านิมนพระคุณเจ้าลงมาถือครับผมจะาบาดลงมาเองรับบูอัสนะแล้วท่านก็นลงไป <c oughs> <c oughs> เมื่อลงไปแล้วก็ปรากฏว่าเขาถว,วายพระตาหารอย่างดีเลิศแล้วก็ถว,วาย บาดปมแก่นจันด้วยตอนที่ท่านบินโดวัลตวาจะเหาะนั่นคนไม่มากเพราะเขาไม่รู้ตัวใช่ไหม<า>เมื่อท่านรับบาทเสร็จรับอาหารเสร็จก็จะกลับบ้านจะกลับวัดไปใช้บาทนะพระอยู่ใบกับระยกทรงนี่ <c oughs> <c oughs> คินมันแข็ง<า>อีตอนนี้คนในป่าบ้างคนในเมืองบ้างคนในบ้านบ้าง ก็วิ่งมาบอกพระคุณเจ้าเขารับพระคุณเจ้าเจ้าข่าฉันยังไม่เห็นเหาะเลยเขาเหาะให้ดูด,ด้วยอ้าวแทนต้องเหาะเหาะปเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ลงมาแล้วก็เดินต่อไปพี่พูดลงมาอีกพกกระคุณเจ้าเขารับเหาะนยครับผมยังไม่เคยเห็นเนี่ยเป็นที่ฆ่าชาวบ้านตองเหาะไหลเที่ยวไปถึงวิหารเมื่อมาถึงวิหารแล้วชาวบ้านยังมาล้อมวิหารอีกขอร้องให้หเหาะเวลานั้นพระพุทธเจ้ากำลับบงเทศ ความกิงค์สมเด็จพร,ระบรมโอรสาธิราชทราบทุกอย่างเมื่อทราบแล้วพระเนี่ยต้องรู้แล้วต้งแกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้จะเป็นธรรมดานะถามว่าโนนนั่นเสียงอะไรถา้านนท์บอกว่าเสียงชาวบ้านขอรับที่ชาวบ้านต้องการให้บินโณฑบัตวาชให้ดูรพ,พระองค์สมเด็จพระบรมโรูยังมีพระตำหนักตัดว,ว่าอนนทะอนันทะด,ดูก่อนอนท์ไปตามบินโณฑบาตวราชมา เอาบาดแก่นจันมาด้วย <c oughs> พอท่านบินโดพารัตวราชะมาแล้วท่านก็นถามว่าเธอเหอชะชาวบ้านดูหรือ <c oughs> ท่านบินโดรารัตวราชจนเป็นพระอระหันนี่นะก <c oughs> ็ะยอมรับว่าใช่ขอรับรงพระพุทธเจ้าทรงติเตียนมากมายติข่านแสดงปฏิหารให้คนดูเวลานี้พระเลยหาะไม่เป็นไปตามตามกันเหาะเป็นแต่พระเจ้าเหาะเวลาชาวบ้านก็ไม่เห็นนะ พะได้แต่ชาวบ้ายก็ไม่เห็นห้ามแสดงปาฏิหาริย์เจ้าประสงค์บัญญัติก็ต่อจากนี้ไปห้ามพระทั้งหลายแสดงปาฏิหาริย <c oughs> ์ <c oughs> ถ้าใครแสดงปาฏิหาริย์ในทางเขาจะปรับเป็นโทษบรรมดายา่าโยมข้าวตัวสัตว์ต้องคิดดูตามธรรมดาพระอรหันต์พระราารพุทธเจ้าไม่ปรับโทษทีแรกจริงๆทรงบัญญัติว่าพระอราหันต์จะไม่มีเป็นโทษในด้านอาภิสมาจารย์ถ้าละเมิอดอย่างอื่น จะปรับโทษก็ไปห้ามไปดีเขาไม่ทาไอ้ที่เขาไม่ทำมันไม่ปรับโทษไอ้ที่เขาทำเขาจะไม่ทำมันไม่ปรับโทษนะที่เขาพอจะทําได้ถึงปรับโทษแต่ว่าพิสมาจารย์เเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรต่อมาองค์สมเด็จพระจอมใจก็ตรัสว่าพระอรหันต์ถือว่าเป็นผู้สติมีเป็นผู้มีผู้มีสติสมบูรณ์ไม่ปรับโทษทุกอย่างเป็นพระอรหันต์ลอยตัว ลอยแล้วไม่รอยถ้าก็ลอยอยู่แล้วใช่ไหมงานหลานนีน่เป็นิพัยกันแน่หลังจากนั้นเป็นต้นมาบรรดาเทถีทั้งหลายทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรห้ามพระแสะดงปาฏิหาริย์การที่ท่านบินโดพาตระะาวาชะแสะดงนั้นเขาเขาน้อยใจมากเพราะว่าเขาเสียใจพวกเขาเหอะไม่ได้ใช่ไหมไปขอบ่ายก็ไม่ให้ทนินโดพาตระะาวาชะเหาไปก็ให้ จืงประกาศว่าต่อต้นนี้ไปเราจะ,สะแสดงปฏิหาริ์แข่งกับพระสัมมะณคดมทันไหนขนาดทลกสี่กยยังสู้ไม่ได้เลยอืมก็เป็นนิมมา,มานมณีเมื่อเขาประกาศกล้อง,องทั้งประเทศพระเจ้าพิมพ์สสยก็หนักใจเพราะองค์สมเด็จพระจอมใจทรงห้ามสแสดงปฏิหารเวลานี้เดรัจฉ์านจะแสดงปฏิหาริ์แข่งพระองค์อองค์จะทำยังไงถ้าหากว่าทำก็เปินการขัดคำสั่งของตัวเอง ยังไปเฝ้าพระเจ้าถามว่าเวลานี้ผมบรรดาฤาษีทั้งหลายตั้งใจจะแสดงปฏิหาริแข่งกับพระองค์พระองค์จะทำยังไงพระเจ้าบอกว่าในเมื่อเขาจะแสดงแข่งแข่งก็จะแสดงแข่งกับเขาพระเจ้าพิมารณาก็ถามว่าในเมื่อพระองค์ทรงห้ามแล้วทำไมจะแสดงได้พระเจ้าถามว่าขนไม้น้พระราชอุใหญนของพระองค์องค์กินได้ไหมเจ้าบอกพิจารณาพวกกินได้ ถ้าจะบ้านอาเอาไปกินจะบอกไปเป็นโทษถ้าจะบ้านเอาไปเป็นโทษพระราชากินเองได้นะพระเจ้า่านบอกว่าพระมหาราชาดูก่อนพระมหาวพิตรราชาสมภารข้าที่อุญยานขององค์ก็เป็นชั้นใดสถาคก็เป็นเหมือนกันบทบัญญัติที่บัญญัตินั้นห้ามจะเพราะภาษาวกไมันจะห้ามตัวเองเอาลวสิแล้วพระเจ้าพิจาราถามว่าถ้าอย่างนั้นองค์จะ,สะแสดงที่ไหน เพราะว่าเจริญในเมืองสาวัตถีใต้เขตในเมืองสักเกตประตูเมืองสักเกตนะรูเมืองอะไรวะนึกชื่อไม่ออกเมืองสังกัดตันครเป็นเมสักเกตสักเกต,เกตบ้านบัตรมาลองยักขาเขา,าเใช่ใช่สังสังสังกัดตันครนะหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินวรก็ทรงเด็จเที่ยวไปในเมืองราชคฤห์ พอเป็นที่พอใจก็เมืองปาไปเมืองสาวัตถีเมืองพระเจ้าเสดทจก็สนเพื่อนกันเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ดีพระพุทธเจ้าประเสิิ์ในตัวก็สลก็ดีพระเจ้าพิมพสายก็ตามแล้วก็อะไรพันธุราเสนาก็ตามสี่องค์นี่เป็นเพื่อน,อนกันเรียนหนังสือสำนักเดียวกันมาไปไป,ไป,ไ,ปไปพร้อมกันในเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วบรรดาที่ถึงหลายก็ติดตามพระเจ้าไปนัดหมายเพราะว่า ถ้าชาวบ้านเขาถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าพวกเราจะ,ะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสามณัโคดมตอนนี้พระสัมณะโคดมหน,มมนีเราไปเราจะติดตามไม่ยอมไม่ยอม,ยอมยอให้หนีไปเก่งเขาด้วยนะเมื่อไปถึงเมืองพาร์วสาวถีแล้วสาวถีใช่ไหมเมื่อไปถึงเมืองถึงเมืองสาวัตถีแล้วองค์มรเศรษฐีแก้วก็บประทับพ,พระเจ้าปเสนีโกศลก็มาเฝ้า หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าพระเจ้าปฐมที่กุศลถามว่าจะแสดงปฏิหารที่ไหนก็บอกว่าจะแสดงที่ต้นมะม่วงบรรดาเดชิงหลายก็สั่งบรรดาญาติโยมพรษัทาุตสุธะหาทั้งหมดต้องสิ่อเขามากวนะว่าต้นมะม่วงมีที่ไหนให้โค่นต้นถอนลากถอนโคนให้หมดแม้แต่มะม่วงที่งอกในวันนั้นก็ให้ขุดทิ้งไปเสียไม่ให้มีต้นมะม่วง ก็เป็นการบังเอิญล้วรับได้นาทเทวณุภาพกไมทราบกลายเป็เจ้าของสวนคนหนึ่งชื่อในกันดะกันดะนะฟังให้ดีนะชื่อชื่ออันตรายชื่อในกันดะเฝ้าสวนมะม่วงอยู่เห็นมะม่วงสุกมีหนึ่งลูกให้พวกแรงพวกกาวพวกนกันกจะจิกกินก็ไล่ไปก็เก็บมา ถ้าตั้งใจคิดว่าเราถ้าเราจะถวายกับพระราชาพระราชาก็ให้บางวันไป,นปหาบัณะบ้างสิบหาบัณฑมั่ง,รงเราไม่พอกินไปตลอดชาติถ้าเราถวายอง์สมเด็จพร,ระบรมราชก,กนายาคอพระเจ้าจะได้บุญมากก็นําไปถวายพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็สวรับรับแล้วก็มีดมาปอกเปลือกปอกเปลือกเสร็จก,ก,ก,ก็มองดูพระอน,นุลพระอน,นุลก็พระขาวมากรองน้ําขยำขยำเข้าทำระท,ทำน้ำอัตบาน ในบาลีเขียนว่าท่านน้ำปานะไอปานะาไปลว่าน้ำน้ำทำเป็นน้ำน้ำน้พระำิี่เห็นได้ตอนเย็นนะนะหลังเที่ยงเมื่อกันดาฉั้นเสร็จท่านก็นบอกให้ในายก,กันดะคุยดินที่ซวยๆยออกไปแล้ววางผลมะม่วงลงแล้วกลบแล้วก็ล้างมือที่ผลมะม่วงปลเดียวเดียวต้นมะม่วงโตพรึบพรับโตใหญ่มาก มีกิ่งก้านสาขาแยกเป็นสี่ทางแลยอดหนึ่งทางเป็นห้าเป็นห้าสายด้วยกันบรรดาดีถีท่านหลายก็พากันสั่งสร้างบรรดบจะแสดงปฏิหาริย์แข่งพระเจ้าประเสริฐที่โกศลก็ถามไม่ถามพระเจ้าว่าพระองค์จะแสดงที่ไหนเร,ราแสดงคนต้นมะม่วงเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นข้าพระเจ้าจะทำสัตจะทำบรรดบถวายพระเจ้าบอกไม่ต้อง พระเจ้าปะระสีนั่นที่ก้สนก็ถามว่าในเมื่อข้าวพระเจ้าไม่สามารถ,าราถาาจะทําใครจะทาได้ท่านบอกพระอินทร์จะทําเองก็เป็นว่าวันนั้นพระอินทร์ไม่ได้ทําพระเจ้าแสดงบนต้นม่วงมลก็ไปต้องทมามนดกบบรรดาที่ถึทั้งหลายก็ตั้งคันตั้งอะไรนั่งร้านเห็นไปไหมทำชั้นตั้งนั่งร้านไปสูงแสนสูงพระอินทร์ก็สั่งวา่าทิศแผดแสงให้หนักให้ร้อนจัดเผาหลังมัน ปลูกน้องไหอย่างพุทยกทรงเนี่ยบอกพระพัยกับพระแจวพระแจววิปลาอ่ะบอกพระพายบอกพัดให้แรงทำารอาัศาจรรย์ที่มันตั้งขึ้นไปพระโิดาให้พังให้หมดพางหมดขึ้นขันไปดีหล่นตกลงมาใช่ไหมเป็นเ่าเขาก็ต้องแพ้พระเจ้าพระเจ้าสแสดงยงมุขปฏิหารบนต้นมะม่วงแสดงพระเจ้าเองจริงๆหกองค์ พทะเจ้าปลอมห้าองค์พระเจ้าแท้หนึ่งองค์ต่างเทศต่างถามกันต่างตอบปัญหายะบ้านฟังพอสแสดงเสร็จบรรดาท่านพุทธบริษัทพระเจ้าวันนั้นไปวันเออเดี๋ยวก่อนอีตอนที่จะประกาศว่าแสดงปฏิหารเนี่ยบอกพระเจ้ามาพิมพิสารบอกว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าคืกลางเดือนแปดจะ,สะแสดงใช่ไหมไวันน้เข้าพรรษาพอดี หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีก็ขเด็ดขึ้นดาวดึงก้าวแรกก้าวไปเหยียบยอดเขาอะไรจําไม่ได้เจ้าทุกคนจำได้ไหมอ่าใช่แต่คนต่จำไม่ได้นะ <c oughs> คนฟัง <c oughs> คนเทศพอกันก้าวที่สองเหยียบยอดของเขายุ่คันธรก้าว <c oughs> ที่สามเหยียบยอดเขาพระทุมเมนตอนนั้นพระอินทร์ออกมารับ ขณะที่พีนออกมารับก็น,นึกว่าพระเจ้าตัวเล็กนิดเดียวสูงแค่แปดสองมนุษย์ใช่ไหมแต่ว่าเป็นธรรมเนียมไม่เป็นประเพณีก็มีมนให้ประทักบนแท่นบรรดุขมนศีดาอาจแต่คิดในใจว่าองค์ส็ดพระอุโบก,กับน,นาดสูงแค่แปดสองมนุษย์ตัวไปอินเองอสูงสามโยชนะถ้าเดินมาเดีย๋ยวนี้พวกเราเห็นเป็นเปรตไปหมดเนี่ยดีไม่ดีก้าวหนีไม่ไหวนะ ก็เป็นว่าพระเจ้าในในเห็นว่าอินนึกอย่างนั้นรู้ใจนึกนะก็โยนเยวรปั๊บไปคลุมพอดีท่านนั่งประทับปรับพอดีกันเลยตัวใหญ่มากพอดีกับพระแท่นหลังจากนั้นแล้วองค์พระเด็จพระเทพแก่กล่าวว่าอินวัมหาราชาขอถวายพระพรขอจงไปตามพุทธมารดามาจากชั้นดุสิตแล้วก่อนจะไปริอินก็ถามว่า เมื่อตอนที่แรกพระองค์ขึ้นมาตัวเล็กนิดเดียวถ้านั่งบน,บนทื้นมาดูกับพลศิลาอาจก็จะไม่ต่างอะไรกับมแมลงตัวเล็กๆที่ตัดบนแท่นแต่เวลานี้ร่างกายพระองค์ใหญ่โตมากเหมาะสมกับแท่นเป็นเพราะอะไรพ,พระเจ้าบอกว่าพโธตัวประมาณโนคําว่าพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้จะไปตังีแปดสองเก้าสองสิบสองี่ไม่ได้นะ ไอ้แปดสอนเป็นร่างกายของเศรษถะไม่ใช่พระเจ้าขนาที่พระเจ้าเข้าไปนั่งตรงนั้นใหม่ๆก็มีเทวดาสององค์มีเรื่องแทรกนิดนะเรื่องในท้องเรื่ององค์หนึ่งชื่ออินทกะนั่งอยู่ข้างบาตรข้างขวาอีกองค์หนึ่งชื่ออังกุละนั่งอยู่ข้างซ้ายแต่ว่าเวลาเทวดาทั้งหลายมาองังกุลละก็ถอยเลื่อยไปอินทกะนั่งเฉย พอเทวดามาหมดดาวเด่งอวลาะอยู่ท้ายสุดโน่นหน้าประตูโน่นใครนั่งหน้าประตูส้มนยฮะพระเจ้าต้องการจะให้มนุษย์ที่้างล่างได้ยินเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายในเมื่อพระเจ้าขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้านเขาบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่กลับมาเพียงใดพวกเราก็ไม่ยอมกลับบ้านเหมือนกันก็เป็นภาระของพระเจ้าพระเรสฐในที่โกศลตบอากาศให้คนช่วยกันเลี้ยงคนนับจำนวนล้าน หลายสิบล้านคนมาดูเพราะอากาศตั้งสี่เดือนนี่รู้ทั่วไปใช่ไหมเป็นพระเจ้า,า,จาประสิทิ์ในกุศลก็ไม่ใช่ตำแหน่งพระราชาแล้วตอนนั้นเป็นอะไรครับเป็นตำแหน่งหัวหน้าครัวชิมแกงทุกหมอ้อชิมอาหารทุกหมอ้อว่ามีรสดีไหมถ้าไม่ดีไม่ให้แจกคนต้องแกงใหม่ต้องทําต้องทาใหม่ต้องเลี้ยงคนอย่างนั้นตั้งสามเดือนคนนับโกดบรรดาญ,ญาจจตาิโยมของตัวบริษัทมันเสียหายไม่น้อยนะ แต่ก็ยอมทำในเมื่อคนยังนั่งรออยู่สมเด็จพระรคูครูก็คิดว่าเราต้องการให้คนหลายทราบว่าการทำบุญในพุทธศาสนากับนอกพุทธศาสนาต่างกันยังไงองค์สมเด็จพระจอมไตรยัถามอังกุลเทบุตรว่าอังกุลเมื่อตถาคตมาถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างซ้ายของตถาคตเวลานี้เทวดามาหมดทั้งดาวดึงเธอนั่งสุดท้ายไปหลังอยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้ อังวุลก็บอกว่าพันเตภะกวาข้าแต่พระองค์พระผู้มีพระเจ้าพุทเจริญในสมัยที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์เวลานั้งนคนมายุคแปดหมื่น 8, ปีเป็นเด็กที่สองหมื่นปีเป็นหนุ่มเป็นสาวสองหมื่นปีค่อยชั่วหน่อยนะเป็นคนวัยกลางคนสองหมื่นปีเป็นคนแก่สองหมื่นปีไอ้แก่สองหมื่นปีจะไม่ดีนะไ,ไอ้ฉันก็ไม่อยากแก่เรืก็แก่เมือนกรนก็เป็นว่า ในตอนท้ายสองหมื่นปีหลังข้าพระเจ้าตั้งลงพานแปดสิบแหง่งหนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งแจกทั้งเงินแจกทั้งข้าแจากทั้งผ้าผ่อนท้งสบายคนกับพระคนเดินทางคนยากจนใครต้องการอะไรมาเอาให้ทุกอย่างทั้งวันทั้งกลางคืนแต่อาศัยเวลานั้นไม่มีพุทธศาสนาคนไม่อยู่ในศีลนิธรรมคนไม่มีศีลมิธรรมยังเกิดมาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบุดาว,วดึง จำไม่ดินญ,ญาติโยนาตอนนี้สำคัญนะถ้าต่อมาพระเจ้าก็ถามอินทกระอินทกะเมื่อตะถาคขาขึ้นมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้เวลานี้คนมาั้งหบดแล้วเทวดามาทั้งหมดเธอก็นตั้งที่เดิมอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากกว่าเทวดาทั้งหมดในดาวดึง ให้อินทกาบอกว่า,าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สงเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจริญในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพระเจ้าเป็นลูกคนจนลูกชาวป่าพ่อตายตัดฟืนขายเลี้ยงแม่มันก็ไม่มีสตังมากได้มาวันขายวันกินวันใช่ไหมตอมาวันหนึ่งพระสงฆ์ในพระศาสนาเดินเฉียดบ้านไปเกินห้าองค์เื่อตั้งแต่สี่องค์ขง้นไปเนี่ยเขาถือเป็นสังฆทาน ถ้าเห็นพระก็คิดว่าเราเป็นคนจนโอกาสให้ทานไม่มีวันนี้พระมาโปรดถึงบ้านคือเฉียดบ้านเข้ามาเลยในมณฑลพระฉันอาหารอาหารป่าตามมีตามเกิดใช่ไหมพระก็ฉันอาหารที่ถวายก็พระจะั้นจัดเป็นสังฆทานเมื่อตายจากความเป็นคนยังขึ้นมาเป็นเป็นเจ้านายเทยวดาทั้งหมดบนสวรรค์ท้่ดาวดึงแค่ครั้งเดียวแค่งเดียวเมื่อกี้ญาติโยนถวายมากกว่านะวันนี้ดูถ้วยไหลถ้วยเยอะ ใช่ไหมสงฆทานโตก็มีสังฆทานถ้วยก็มีสังฆทานบายก็มีนะพระก็รับเยอะกว่าก็รับเยอะกว่าวันนั้ปนประมาณหกองค์อินทกะถวายนะ,ะเป็นว่าบุญกยาโยงวัโตัวสัตว์มีมากกว่าอินทกระทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งตั้งใจมาหลายวันแล้วว่าจะมาก็เริ่มตั้งใจกุศลไม่เกิดแล้วบุญเกิด <ละ S 1> ได้แล้วตัดสินไม่ตัดสินใจปั๊บจะมันได้แล้วนะแต่การที่สองเข้ามาถึงวัด เกิดทัศนานตริยะเห็นบาวุตรูปเริ่มใสเห็นพระสงฆ์ก็เกิดความเริ่มใสเริ่มใสในการให้ทานเริ่มใสในการฟังเทศไอ้สงฆ์มันได้แล้วเวลาเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเสียงก็ไม่ดีลิ้นก็ไม่ดีเวลาที่มันหมดเวลาทำไงหมดเวลาแล้วใจงาเทศแหล่ไหมใหญ่ใหญ่แต่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วโยมขอไว้ต่อวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เทโวโรณสูตรอรารายบุตญาติโยมพุทธศาสนาขอบรรดาท่านหลายจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์วิวัฒนามงคลสมบ,นบนูรณ์ผลผลจงเจริญไปด้วยจตุจรภิษฐพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขภาพละได้ปฏิภาณปัจจนาสิง่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นของความปาญัญญานุทบการอาตมารับทานวิชตนามานเทโวโรณสูตรตถา ขอขอยุติพัรมมตทศนาลงหงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็ม,มีตุลการาชนี